ค่ะยินดีต้อนรับช่องแม่เพียรวานร Channel เนาะ เราไปตามแอดนันกันเถิดนะเพื่อนไปกราบย่าพาเนาะอืมโอเค ไปกราบแล้วเอาของไปฝากนะ เอาของ ของไปฝาก ลุงพลป้าแตนเอาไปวางไว้ที่นี่ อืม เพราะว่า
ใส่ไฟสารนะ
อืม
เอ๊ะหนูเอาโทรศัพท์
ขออนุญาตอาบน้ำนะคะ
เอาตกเออ
จ้า
แดงดูที่เกงดูไม่ได้เลย
อันอ้อมไปทางนั้นก็ได้เออ
มาแบบสะอาดเดี๋ยวดูเดือดคอแดงหมดเลย
จ้า <laughs>
ฝุ่นเนาะคนเดินเยอะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ให้
แดงแน่มันหมด
เดี๋ยว
เอออืม
ลาดปูน
อันแอดอิสระเพิ่นอยู่หม่องใดเจ้าเห็นบ่
จะแจกให้แม่
อืม
ก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
ไว้ก็ได้
อืม
แม่ไม่ต้องร้องไห้หรอก
อืม
ต้องร้อง
อืม
บ่ลอกดอก
อืม
อืมมีความสุข
อืม
อะไรนี่ของใครเนี้ย จำไม่ได้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวนึกออก
อัน ของของพี่อุ้มแอดเอาออกแล้วใช่ไหมเมื่อคืนนี้เอาออกให้แล้วเนาะไอ้อุ้มวะอุ้มเอาให้แล้วเออ
ฮะ ออกไปแล้วให้สีเขียวอะอยู่กับแม่เพียรน่ะ
เออโอเค เออ
ฮะ
อุ้มรู้สึกว่ายังไม่ได้อุ้ม
ให้ไปแล้วสีเขียวอะ
ภาษานั่น บอกภาษาแล้วก็จัก
บ่ อ๋อ
มันของแม่เพียรสีสดใสใช่ไหม
อ่า
ของพี่อุ้มสีเขียวแล้วก็ของแม่เพียรมีอีกตัวนึง
อ๋อค่ะอ่า
ถ้ามันขาดไปบอกหนู
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้ดู
หลานน่ะสองตัวหลานอีกคนนึงสองตัวเป็นสี่ตัวแล้วนะแม่เพียรอีกสองตัวเป็นหกตัว
เออเห็นแล้วหลานครบเออเออ โอเค จ้ะ
แล้วพี่อุ้มตัวนึงเป็นเจ็ดตัว รวมแล้วเจ็ดตัวนะที่ให้ไปเมื่อวานเนี่ย
อ๋อค่ะเดี๋ยวไปดู
นะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวถือไปก่อน
<laughs> อืม
อันนี้พี่ต้องถือ
อืม
เราจะได้หมดหมดหมดห่วง
เป็นพุ่มเป็นพวงเอาใส่ถุงใหญ่เลยเป็นไงมีถุงใหญ่ไหม แอดนี่ถุงขาวนี่ค่ะถุงใหญ่นี่หรือถุงขาวคือ อันนี้มันมีของบ่ มีอยู่
โอ้เดี๋ยว เข้าห้องน้ำก่อนแม่เอาฝากกระเป๋า
อืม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 
เดี๋ยวแม่อาทานแป๊บซี่ดีกว่าไหม
อย่าเพิ่งเปิดเอาไว้นั่นละแอดเดี๋ยวเพิ่น
ถึง ถึงว่าเนี่ยเกงเปื้อนหมดเลย
เนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวยายยายกินไหมล่ะแป๊บซี่
แม่
จะบ่
แม่ทานแป๊บซี่ไหม
ทาน
อ่ะ
เดี๋ยวกินใครอยู่
นี่ให้แม่นะ
ย่านเปิดแล้วบ่ทานนะติ
จ้า สาธุ เดี๋ยวทานด้วยกันเลยเนาะสองคนเราเนาะ ทานสองคนเรา สองคนเรา
เป็นไง เนาะ
เบิดของลูกของเต่าเอาให้
อืม
ได้บุญได้ทาน
อร่อย
ไปเหรอ
อันนี้ทานเลย
สอง สองหกเจ็ด
หนูซื้อก็ เอานี้แล้วกันเดี๋ยว หนูให้แม่พาถูกรางวัลที่หนึ่งกับหนู อ้าวลอตเตอรี่หนูไปไหนวะ เอาอยู่นี่โอ้โหจะให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยกันเนี่ยอ้าวไปไหนล่ะเนี่ย อ้าว นี่พี่นี่เพี้ยน
หืม
โอ้ยหนูไปวันไหนแล้วเนี่ย
อยู่แถวนั้นแหละใจเย็น <laughs>
โอ้ยไปว่าไหนกันอ๋ออยู่นี่
อือหือ
แม่จ๋า ลูกให้นะ คนละใบแม่ถูกลูกถูกคนละหกล้านเนาะ ดีไหมจ๊ะแม่จ๋า อย่าลืมลูกนะ ถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมมันเรียกโทรมาอย่างจังเลยนะไปบอกพ่อพลแล้วมา
อะไรน้องพลอย
ให้เนี่ยอายุพ่อพลอายุสี่สิบเจ็ดปี
อืม
นี่
เออย่านั่นอันย่าถามเมื่อคืนนี่เห็น
แม่เพียร
ฮะ
นี่
โอเค
ให้ลอตเตอรี่แม่
โอเคค่ะ เมื่อเมื่อคืนนี่นั่นพ่ออุ้มได้เสือแล้วบ่
คนละ สิบสองล้าน ได้คนละหกล้านสาธุ
สา
นี่
สีเขียว
เออคือหกตัวนี่แม่เนาะ
ฮัลโหล เบิ่งเบิ่งให้แน่
ก็
สี่ สี่เจ็ด แปดสี่สองหก
อายุพ่อพลอายุสี่สิบเจ็ดปี
ย่าพ่วมสิเข้าไปแล้วล่ะนี่หนึ่งอยู่ไสนี่
เรียกพ่อได้ไหม
บ่เออย่าพ่วมสิเข้าไปมีแนวกินเข้าไปหลายอยู่
เรียก พ่อได้ไหม
อืม
แล้วพ่อจะให้
โอเค
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังไหม นะอีกสักเพลงเมื่อคืนนี้หลายหมดไม่ได้ฟังเลย
เนาะ โอ้มันขึ้นกับฟังแล้วสองเพลง
อ้าว อ้าว อ่ะเดี๋ยวฟังอีกครั้งนะอีกครั้งไม่ฟังแล้วแต่มันไม่ได้อัดเพลงเนี่ยเดี๋ยวเอาแม่ปุ๊กอุ้มนะอ่ะถ่ายด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปให้หนูหน่อย
ถ่ายเลย
ร้องเพลงนะหนูจะร้องเพลง
โอเค
ร้องเลย
เมื่อคืนร้องแล้วไม่ได้เรื่องเลย
บ่ให้ถึงผ่านมานั่งมันจะจะบ่เด็ก
บ่เป็นหยังยืนเอาก็ได้
เขาเก่งแม่อุ้มอ่ะ
ว่านะเพิ่น
<laughs>
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้แม่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้แม่ แม่ แม่พานะจ๊ะที่รักค่ะแล้วก็คุณยายคุณย่าคุณพี่ป้าป้าอาอาเราจะร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ทำเลยนะเนี่ยทำทำ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้แม่พาฟังนะฮะ เอ่อขออ้ายได้บอกกับ เอ่อ ขออ้ายได้บอกกับ ความจริงในใจนะคะ ขอบคุณนะคะ อ้าว เดี๋ยวเราจะร้องเพลงความจริงในใจนะแล้ว ให้แม่พาฟังนะคะแล้วก็ เอ่อ ขออ้ายได้บอนะคะ นะคะขอบคุณมากเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะ แม่พาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรา
โอเคค่ะ
เราจะร้องเพลงให้ฟังนะคะว่า One two three อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ
อ่า โอ้ยม่วน
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เพลงขออายได้บอไม่ใช่เหรอ
อันนี้เพลงความจริงในใจ
เออเมื่อกี้ร้องไปแล้วขออายได้บอยังไม่ได้ร้องใช่ไหม
<laughs> อย่าค่ะ
อยากสิขออายได้บอ
อืม
รักษาใจอายได้บอแค่สิ่งเดียวที่อายขออีน้องเอ๋ย
โอ้ยน้ำตายาก็สิออกแล้วล่ะจะแม่นม่วน
หากว่าหักน้องคนนี้ อย่าหนีปันไปอีกเลยอย่าทิมกันเหมือนเคย เด้อลา ขอให้ฟ้าลิขิต ที่ให้เฮาไปด้วยกัน รวมสร้างสรรค์วันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอจะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนจับมือฉันไว้นะคนดี โว้โว้ อยากสิขออายได้บ่ รักษาใจนายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อายขอ อีน้องเอ๋ย หากว่าฮักอายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้อลา สาธุ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ แม่เพียรขอบคุณมากนะจ๊ะแม่คนสวยคนงามของพี่นันชาแนลเนี่ย
จ้า เออค่ะ
อ่าขอบคุณมาก
นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ก็
วันนี้เรามาเยี่ยมแม่พานะจนถึงนี่เนาะ
วันนี้ยังไม่หมดเวลาเลยนะแม่